หลงบ้างลืมบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติคุณพิเชษฐ์บางทีบางครั้งมันเยอะนะครับ อ่ะไปบนเวทีกันต่อนะครับ เดินชนแล้วครับทางด้านของแจ็คศิษย์แจ็คสันมวยไทย แม่ต่อทั้งช่วงต่อทั้งอายุ แต่ว่าเดี๋ยวดูครับอาวุธหมัดเท้าคอศอกจะกดหล่นไม่หล่นครับมุ่งมั่นนะครับมุ่งมั่นเหลือเกินครับนี่ครับ พยายามจะตบขวาและวางแข้งซ้ายเข้าไม่เข้า อย่าหนีเยอะครับรักทุกคนอย่าหนีเยอะครับอ่า
อ่า แจ็คขยับเดินเข้าไปครับ แจ็คกับโรสนี่ครับแหม ต้องเห็นต้องเห็นรักทุกคนเป็นโรสนะครับตอนนี้ต้องฟัดให้อยู่ครับ เดินลนต่อครับแจ็ค แจ็คนี่ มาโอ้ยเอาแล้วครับเริ่มจะมีเสียงเชียร์แล้วครับแจ็ค แจ็คอยากจะเป็น queen หรืออยากจะเป็น king ครับต้องเดินต่อ เดินให้เร็ว แน่สับศอกเอาแล้วครับอย่างนี้ได้เชียร์ได้ลุ้นครับ
แม่ช่วงนี้แจ็ค
โอ้ย
แจ็คดอสั้นไปหน่อยนะครับ <laughs> ฟันศอกแม่เฉียดไปนิดเดียวแม่ถ้าถ้าแจ็คยาวๆนี่ได้ลุ้นเลยเอาสั้นไปนิดนึงโอ้โดนซ้ายครับ แม่รักทุกคน รักทุกคนอย่ารับมากนะ
อ่ารับเยอะไปนิดนึงอ่ะ มวยมาแทนแต่ว่าเปิดเกมนะครับใจถึงพึ่งได้เอามามาหลังพิงเชือกแม่
ขยับเดินเร็วขึ้น หมัดขวาจิ้มมา ต่อยท้อง เอาละครับเน้นเน้นโอ้โหโอ้ย แม่หมัดซ้ายวืดได้แข้งขวามาสองดอกสามดอก เอาละครับ เรียกเสียงเจียวจ้าวครับคุณเป๊กกี้
มารู้ว่าเขาเรียกว่ารู้ว่าเหนื่อยก็ต้องทนแล้วครับตอนนี้ยกสี่มาเวทีนี้ก็เรียกว่าเวทีขวัญใจมวยรองโอ้ยแข้งขวานะครับแจ็คเอ้ารักทุกคนอย่ารับอย่ารับทุกแข้ง
สี่ดอก
โต้มาแม่รักทุกคนซ้ายเขารออยู่โอ้ยซ้าย
โอ้โห
มา
มันจริงๆครับตัวใหญ่ตัวยักษ์น้ำหนักเยอะๆแม่รู้ว่าน้องเหนื่อยพี่ก็ยังรักน้องเหมือนเดิมเอานี่ครับรักแบบสม่ำเสมอครับแจกแข้งแจกเข่าครับเลี้ยงด้วยลำแข้งเอามาหลุดดึงดึงแล้วยังไม่คืนครับรักทุกคน ขยับออกไม่ออกทีบ โอ้โหตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าไม่อุ้ยอ้ายนะครับ อ่าครับ บ่มเพาะไปเรื่อยๆครับแบบนี้ต่อยอด สู่รายการใหญ่ๆครับอ่าครับใครไม่สร้างสมหมายสร้างทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นครับคุณพิเชษฐ์
เอาแม่นี่นะครับเตะหนักๆบุกเข้าไปครับแจ็คแจ็คดอสันบุกเข้าไปโอ้โหบุกเข้าไปครับ แม่ขณะที่รักทุกคนที่ซ้ายซ้ายแม่ซ้ายสวยๆหน่อยแม่รักทุกคนบ้างโอ้โหเอาบีต่อยหนึ่งสองแม่จังหวะยังไม่ได้ครับแจ็ค
ดักทางครับออกซ้ายแจ็คขยับเดินมาเอาละครับดูเหมือนว่ายกนี้แจ็คเริ่มจะใช้ความเก่าแล้วครับไม่เดินเหมือนยกที่แล้ว
โอ
มารอจังหวะออก้แข้งขวาครับอ้าว
ยโอ้ ย เอาละครับ เก๋าเอาอยู่หรือเปล่า แดงนั้นสิบเก้าน้ำเงินยี่สิบเก้าน้ำเงินมาแทนนะครับ นี่ครับ มาแบบมีคุณภาพเลยครับ โอ้โหไม่มีเหงาจริงๆครับ ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ ช่องยี่สิบสี่ True for You กีฬาสดบันเทิงดี วางผังไว้ดีครับหลังเคารพธงชาติครับสิบแปดนาฬิกาเจอกันแบบนี้นะครับมันมันอร่อยเหาะ มันมันอร่อยเหาะ แม่โฆษณาถั่วต้องเข้าแล้วครับคุณเชษฐ์
อ่ะแม่เกมนี้ครับระทึกเลยทีเดียวนะครับ ต้องติดตามชมเลยครับไปทางมุมไหนครับคุณพิเชษ
ฝ่ายแดง จบลงไปด้วยชัยชนะของรักทุกคนฟอร์ตารามอินทราครับคู่ขี้สูสีเบียดสนุกนะครับวันนี้